สวัสดีมาตา
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเป็นหนึ่ง
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง แสดงความยินดีด้วยทุกคนเลย
ค่ะ
ละครประสบความสำเร็จมากเลย
อื
พ่อเกรซไปไหน
ม
พ่อเกณฑ์ไม่ว่างค่ะวันนี้
พี่เล่นใช่ไหม
อุ๊ยได้ค่ะ
ใช่
พ่อเกณฑ์
เหมือนอยู่นะเหมือน
ว้า
อยากเห็นเลยครับ
เอ้ย
เป็นยังไงบ้างแสดงความยินดีด้วยจริงๆ
ผมดีใจมากครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
คืนนี้จบแล้วเหรอ
ใช
ตอนจบ
ใช่
่
แล้ววัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ครับ
ทำเร็วขนาดนี้นะ
ความสุขมันมักจะผ่านมาเร็วค่ะผ่านไปเร็ว
มาตา
ใช่ อากง
โอ้ย ทำไมเป็นอากงซะแล้วอ่ะ
เลิก
อุ้ยอุ้ย
เลิก
ตอนแรกยังเป็น
กลับ
พี่โยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
พ่อแกอยู่เลย
กลับ
อย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไปค่ะกลับมาก่อนค่ะ
มาตาปากทำไมเธอไม่เหมือนในละครเลย
กลับ
ในละครเธอเป็นคนน่ารักมากเลยมองทุกอย่างดีหมดแล้วเธอมองฉันเป็นอากง
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอากงก็น่ารักนะคะ
ฮะ
อืม
น้องไบร์ทว่าไปซินี่เขาแฟนเลยเขา big fan
ค่ะใช่ น่ารัก
พี่ไบร์ทได้ดู
เขา
น่า
ใช่ไหมครับ
พยายามมาบอกกับพี่ตอนเช้าจะอ่านข่าวนะ
รักดูดู ค่ะ
เตรียมตัวพิยุทธเมื่อคืนนี้มันหักมุมแล้วล่ะพี่ ถึงเวลานะตอนแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเฉลยเกี่ยวกับครอบครัวของพ่อเกรซนะ
เล่าเรื่อง ค่ะ
เออแล้วมันก็นึกว่ามันจะจบแล้วมันหักมาทางครอบครัวของทางนี้อีก
ใช่ แต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้ดู เพราะว่าพี่ไว้ต้องมาเตรียมข่าวไง เมื่อคืนเขาบอกเข้มข้นกันมากเลยเพราะวันนี้ตอนจบแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่
เออ
ใช่ครับ
เมื่อคืนคนดูลุ้นกันอยู่ทางนู้นใช่ไหม
เออเออ
ใช่ค่ะ
มันยังไงเหรอ
ค่ะ
ก็ทุกคนลุ้นกันว่าคุณไตรฉัตรจะคู่กับลิลี่หรือว่าจะคู่กับแพงค่ะ
อื
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ความแพรวๆนี้
ม ส่วนคู่เนี้ยเขาไม่ต้องลุ้นแล้วไงคะตอนเนี้ย
อ๋อไม่รู้หรอกคู่เนี้ย
ว้า
อ๋อมันยังไงแล้วมันยังไงนะ
อย่างงอน
ค่ะ
มันยังไงก็ต้องมาลุ้นต่อคืนนี้ค่ะว่าใช่ว่าจะลงเอยกับใคร
อืม
อืม
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างพอเราดูผลงานตัวเองเอาเริ่มจากพ่อหนุ่มก่อน
ครับ
ดูผลงานตัวเองเป็นยังไงบ้าง
พ่อหนุ่มน้องริว
พ่อหนุ่มแพรวพราว
ฮะ
ก็มีทั้งคนด่าคนชมฮะผสมกันไปครับผม
ฮะไม่ละครเรื่องนี้คนอินนะ
คนอินครับ ผมก็ได้โดนฮะ
ไม่คุณไปโดนอะไร
โดนเพื่อนว่าครับ
เฮ้ย
โดนเพื่อนว่าคืออะไรเนี่ย
บอกว่าแบบเหมือน
เพื่อนนะ
ใช่
ทำทำไม่ดีกับเป็นหนึ่งแล้วก็เหมือนแบบมาทำไม่ดีกับมาตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทำไม่ดีอะเป็นหนึ่งบ้างแล้วก็มาตาแล้วก็แบบผู้หญิงทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไอ้ตัวจริงเขาดูเรียบร้อยนะ
อุ๊ย
อืมต้องดู
ครับเรียบร้อยที่สุด
เหรอคะ
ในเรื่องค่ะ
เลยครับ
ต้องดูในเรื่อง
ในเรื่องมันเป็นไงแย่มากเหรอ
ไม่เขาก็แพรว
อ๋อเป็นพวกแพรวๆใช่ไหมเออแล้ว
แบบ
ครับผม
ยังไงต่อแล้วเพื่อนว่ายังไง
ๆค่ะ
เพื่อนก็คือปลูกสวนทุเรียนฮะ บอกว่าอย่ามาหน้าบ้านนะอะไรเงี้ย
ผมเพื่อนอินขนาดเพื่อนคุณอินขนาดนั้นเลย
อินครับอินมากเลยครับอินมากฮะ
ฮะ
อินมากเลยครับ
อ๋อแล้วเราเป็นยังไง ถัดมาสิ
ก็ภูมิใจค่ะดีใจแทนทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ น้องออม
ได้รับ feedback เยอะ
อืม
เนาะ
อืม
อืม
ทั้งทั้งแบบทุกด้านเลยอะค่ะก็
ค่ะ
เออ
ดีใจดีใจ
น้องไบร์ทวิจารณ์ซิเขาเล่นเป็นยังไง
ดีเล่นดีทุกคน เรื่องนี้เล่น
โอ้
น้องไบร์ท
ดีแม้กระทั่งเมื่อวานนี้
น้องไบร์ทวิจารณ์ให้เหมือนกับการเมืองสักนิดหนึ่งเราต้องพูดกับเขาตรงๆนะ
เล่นจริง ๆ น้องๆ เล่นดีทุกคนแม้กระทั่งเมื่อวานนี้หลายคนแซว
เล่นดีจนถึงโอลิฟเลย
ไม่ทำไมตัวจริงเธอดูสวยกว่าในละครไหม
ว่าใช่
ในละครหนูจะเป็นห้าวๆค่ะแบบสาว
อุ๊ย
อ่า
ห้าวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบแต่งหน้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
อ๋อ
แต่พอเป็นตัวจริงอาจจะมีความหน้าเต็มนิดนึง
า
อ๋อ ดูสิกล้องจับสิเห็นไหม
ค่ะ
เห็นไหม
Yeah.
น้องไบร์ทว่าไปสิ
ว่าไงคะ
น้องไบร์ทว่าไปสิ
นี่ น้องอแมนด้า น้องอแมนด้าบ้าง
ค่ะ
น้องอแมนด้ารับบทเป็นแพง
ก็ ค่ะ ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมกับละครเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นละครที่ฮีลใจจริง ๆ แล้วก็ส่งพลังบวกให้กับหลาย
อืม
ๆ คน ก็
ค่ะ
ดีใจแทนทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทุกคนค่ะ เพราะทุกคนทุ่มแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาก ๆ เลยค่ะ
อืม
คือในสถานการณ์แบบนี้ที่ทุกคนเหมือนแบบเครียดกับการเมืองอ่ะ พอได้ดูปุ๊บเขาบอกว่ามันยิ้มได้มันหัวเราะได้อย่างนี้ค่ะ
อืม
ดูแล้วอารมณ์ดี ยิ้มไปตามตัวละคร
เหรอ
จริง
อืมทำไมเธอไม่บอกให้พี่ดู
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไงน้องทำมือ
ไม่เธอไม่บอกให้พี่ดู
หมอพี่ยุทธเครียดมากตอนนี้
พี่เครียดมากเลยนะ
ลองเปิดมาตาดูค่ะอยู่
ใช่ไหม
ใช่ไม่เครียดเลยค่ะ
ไม่แต่ว่ามันก็เป็นความสนุกแล้วเราเคยคาดว่าละครจะเป็นอย่างนี้ คือละครไทยเนี่ยไม่ได้มีละครแนวนี้บ่อยๆแล้วจะบอกเธอให้เป็นยังไงไม่ได้
ใช่ค่ะใช่ ก็เอาจริง ๆ เกินความคาดหมายมาก ๆ เลยค่ะแต่ก็ดีใจที่ละครมีกระแสขนาดนี้
อืม อืม
เพราะว่าด้าก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนในสังคมตอนนี้ก็คือต้องการกำลังใจและพลังบวกมาก
อื
อืม
มค่ะ
มันก็เลยดูแล้วใช่ไหม
ๆ ใช่ค่ะ
ดูแล้วมีอาการแบบ
<laughs>
นะ
มันได้ฮิวใจจีริงๆอ่ะ
ดูแล้วด
อ่า
เหมือนดูแล้วมันแบบดูแล้วยิ้มยิ้มบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช
อ่ะ
ไม่เครี่ยด
เราข้ามมาตามมาเป็นหนึ่งเป็นไงมั่ง
ค่ะ
อ้าว
<laughs> อุ๊ย
ครับ
อายุงอนหนูจริงๆด้วย
มาเป็นหนึ่งเป็นไง
<laughs> เป็นหนึ่งโอเคครับเป็นหนึ่งไม่มีอะไร
เอ้ละครเรื่องนี้เป็นยังไงเล่นพลิกบทบาทเลยบ้างไหม
ก็จริงๆมันเป็นแบบเอ่อทรงคุณหมอทรงเดิมทรงนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
อืมอืม
เอ่อความยากของมันก็จะเป็นเรื่องของการไล่เลเวล ของการเล่นแค่นั้นเองครับ
อืม
อืม
แต่ว่าผมว่ามันคือ
นั่นแหละโคตรยากเลยไล่ไปเรื่องของการเล่นนะ
อ๋อ <laughs> ก็ต้องทำการบ้านเยอะแค่นั้นเองครับก็ต้องจดแบบค่อยๆแล้วก็เรียงว่าลำดับว่าเราทำอะไรไปบ้างเราจะทำอะไรต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่ผมว่าความดีของเรื่องนี้จริงๆมันคือด้วยด้วยตัวบทแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับทุกๆทุกอย่างมันดูลงตัวมันเลยทำให้มันเลยทำให้นำพาไปได้ง่ายแล้วก็ดูแบบทุกคนทำงานกันสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ
อืมื
ม
เขาเรียกว่าพัฒนาการของตัวละคร
ใช่ใช่ครับ
ที่มันมีความซับซ้อนแต่เวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะยากเพราะมันไม่ได้ถ่ายตามลำดับใช่ไหมหรือลำดับ
ใช่ครับไม่ไม่ครับก็โดดไปโดดมาครับก็แล้วก็แล้วแต่
ใช่ไหม
location ที่ได้แล้วแต่วันแล้วแต่คิวนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เออแต่เราต้อง
บางวันถ่าย ต้อง
จดจำเรื่อง
ใช่เราต้องทำ
เฮ้ย
continue ไว้
มันช่วงไหนวะเฮ้ย
ค่ะทำบันทึกไว้
พอเรา
take note
เอา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไว้เอง
ไอตัวละครตัวนี้มันมันไปถึงไหนแล้วพัฒนาการมันถึงแสดงออกได้อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแต่ก็มันมีความซับซ้อนขึ้น
ความยากตรงนั้น
แล้วใส่หมวกทำไม
อ๋อ จริงๆก็
นี่
เป็นหนึ่งเป็นพิษ
ไอ้ผมขึ้นเร็วนะ
คิมิโนโตะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ครับ
ใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้เร็วมากครับ
เออ ละครออนพุทธไปบวช
<laughs> มันเป็นมิติใหม่ครับพี่ยุทธเห็นไหม
ค่ะ
เอ่อพระเอกไปบวชนางเอกไปเที่ยว
ใช่ค่ะ
ไม่อยู่เลยตอนละครออนไม่มีแบบคือไม่มีใครอยู่โปรโมทละครเลยครับ
ใช่ค่ะ
มิติใหม่
เจอในทวิตเตอร์อย่าง
ละครมิติใหม่
จนจะจบ
เดียวอะ เจอใน
เจอใน
คือ
ทวิตเตอร์อย่างเดียว
จนจะจบคืนนี้แล้ว
จะเอาเจมมาโปรโมทก็ลำบากมาตั้งแต่ตอนต้นเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปบวชซะ
ค่ะ
แล้วดูละครไหมตอนบวชบอกมาดี
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูครับ
อืม
ทำวัด ต้องทำวัด
เป็นเป็นผลบุญที่แบบ
ทำทำวัดทำวัดจนถึงนู่นเลยสามทุ่มครึ่งครับสามทุ่มครึ่ง
ไป
อืม ทำวัดเย็น
นี่เวลาบวชอย่างเงี้ยมันต้องเคร่งครัด
ค่ะ
เราถึงจะได้ประโยชน์
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ยังดีนะใครว่าไม่ได้ใครไปเที่ยวนะ
ค่ะ
คนนี้ไง
หนูเอง
ทำไม
ไปตั้งยี่สิบวัน
<laughs>
ไปทำไม
ค่ะมันมันเซตวันไว้แล้วค่ะอยู่ก็เลยต้องไปคือเราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะ on ตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชนพอดีโป๊ะเชะเจมไปบวชเต้ยไปเที่ยว
อืม
อืมเยี่ยมเลยไม่มีการโปรโมทละครใด
อืม ค่ะ
ละครเรื่องนี้ตัวละครมันโปรโมตตัวเอง
ใช
อืม
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
แล้วก็ปากต่อปากถูกไหมเธอ
ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
เออมีแต่คนทักใช่ไหมพวกเราไปไหนมาไหนมีแต่คนทักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือมันเป็นช่วงเวลาของดาราเนี่ยที่เราจะภูมิใจที่สุดก็ตอนเนี้ย
ค่ะ
คือละครออนปุ๊บถ้าไปไหนมาไหนไม่มีใครสนใจเลยวะ
อืม
แปลว่าไม่ใช่แต่อันนี้ไปไหนมาไหนมีแต่คนทักถูกไหม
ค่ะ เขาเรียกชื่อเลย เขาไม่เรียกน้องเต้ยแล้วเขาเรียกมาตา
ใช่เขาไม่
เรียกเป็นหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาเรียกตาม
ๆใช่ครับ
แพง
ชื่อเลย
อืมอืมน้องไบร์ทถามสิ
ค่ะ เนี่ยยืนคุยกับน้องเต้ยนะ เหมือนกับคุยกับมาตาในเรื่องอะ
เหมือนเนาะ
น้องเต้ยรู้สึกไหมใช่ไหม
เขา character เดียวกัน
ถาม
ใช
เลย
เห่มือนเหมือนเป็นตัวเองไหมคะ ปกติน้องเต้ยก็เป็นเป็นแนวแบบบวกๆอย่างนั้นอยู่แล้ว
ก็มีความจริงๆก็คือมีความใกล้เคียงที่จะเข้าใจตัวมาตาได้ค่ะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวตัวจริงเต้ยอาจจะไม่เก่งเท่ามาตาค่ะมาตาเขาจะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกอะไรของเขาได้ได้ดีแต่เต้ยจะจะ
อืม
sensitive กว่ามาตาค่ะ
อืม
ค่ะ เนี่ยยืนพูดอย่างเงี้ยเหมือนพูดกับมาตาอยู่เลยอะ
ใช่
ก็เป็นตัวเขาอะเวลาเล่นน่ะ
เป๊ะเลยอะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็ชิลเลยค่ะเล่นสนุกมากๆเลย
ค่ะ
คือพี่นึกออกเลยพอเล่นอยู่ในครอบครัวของพ่อเกรซเนี่ยเขาจะเป็นตัวเขาที่สุดคือแสดงออกมาอะไรประมาณนั้นสนุกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่สนุกมากๆค่ะ
เออแต่วันนี้บังเอิญพี่ชายติดเรื่องสำคัญจริง
อืม
อืมอืม
ๆไม่อย่างนั้นเนี่ยคือแบบอย่างของนักแสดงเลยนะ
ไม่งั้นเพราะเกรซ ใช่ใช่ค่ะ
อิตาบ้านได้เล่นละคร
ที่สุดเลยค่ะพี่ชายนี่คือทุกซีนที่ออกมาก็คือแบบเอาอยู่ทุกฉากแล้วมันดีมากๆเลย
เขาเทคเยอะไหม
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อืม
เออคือเล่นแล้วพี่เชื่อเลย
อืม
ตาย
ใช่
ใช่แน่ๆเลย
ส่งพลังกันไปมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมเอาน้องไบร์ทในฐานะแฟนถามต่อ
อืม เมื่อคืนนี้หลายคนเป็นห่วงชื่ออะไรแล้วนะ โอลีฟใช่ไหม กับหมูที่มาตาวิ่งหนีเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อ ค่ะ
ตอนถ่ายจริงคือมีหมูไหม
มีค่ะ
เมื่อวานวิ่งหนีหมูครับคือจริงๆมันมาจากในนวนิยายคือนิยายเนี่ยมีเขียนว่าพาแล้วก็วิ่งหนีหมูกันที่ชายหาด
ค่ะ อ๋อ
อืมใช่ค่ะคือมาตาเนี่ยอยู่บ้านวิ่งหนีหมาแต่พอมาที่ชายหาดก็วิ่งหนีหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิ่งหนีหมูเป็นคอนเซปต์เขา
ก็เลยต้องไป
อ๋อในนิยายเขามีงั้นจริงใช่ไหม
ในในนิยายเขียนงั้นจริงๆครับ
มีค่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็เลยต้องไปวิ่งหนีหมูซึ่งในความเป็นจริงนั้น
ก็เลยต้องวิ่งหนีหมู หมูไม่วิ่งครับ <laughs> หมู
หมูไม่วิ่งกับเราเลย
เพราะฉะนั้นต้องทำไงเวลาถ่าย
หมูบอก หมูร้อนก็ค่อยๆต้อนอะไรเงี้ยครับก็ค่อยๆต้อนกันไป
ก็ ใช่ค่ะ ทีมงานต้องใส่กรีนค่ะใส่เป็นชุดกรีนแล้วก็วิ่งไล่หมู
ใช่มีกรีนแล้วก็ค่อยค่อยๆต้อนอะไรเงี้ยครับ
อ
แล้วก็พอถ่ายเสร็จก็ต้องให้หมูพักอะไรเงี้ยครับ
คือ เวลาเราดูเนี่ยหมูวิ่ง
ค่ะ
แต่เบื้องหลังจริงคือทีมงานใส่เป็นฉากอะ
อืม
ค่ะ
วิ่งไล่อยู่นั่นน่ะ
วิ่งไล่คุณหมูให้หมูวิ่งอีกที
นี่น่าเสียดายจริงๆเราไม่สามารถจะนำเสนอภาพ
เราอะเรา play ไม่ได้น้องๆไม่ต้องงงนะว่าทำไมเราถึง play ภาพไม่ได้เลย
อ๋อค่ะ
เพราะนี่มันถ่ายทอดทาง YouTube กรรมกรข่าวกับ Facebook กรรมกรข่าว
อ๋อ
ไม่งั้นคือเราจะปลิวทันที
เพราะฉะนั้น
อ๋อห้ามปิวนะคะ
คือเดี๋ยวภาพประกอบละครมากูปลิวเลย
ค่ะเราจะปลิวทันทีจ้ะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็
เรา
เขาไม่
เลยต้องคุยกันแบบ
วิ่งให้ดู
เขาไม่ได้อนุญาตให้ใช้เพราะฉะนั้นมาแสดงเป็นหมูให้ดูหน่อยสิ
แห้ง
อ่าได้ค่ะ
ฮะ
<laughs>
เออ
คือในเรื่องอ่ะมาตาต้องขี่คอเป็นหนึ่งด้วยค่ะแล้ววิ่งหนีหมูค่ะ
ๆอ๋อเหรอ
ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วขี่กันจริงไหม
ทีหลังทีหลังทีหลัง
จริงค่ะขี่ขี่หลังใช่ค่ะ
เต้ยใส่กระโปรงมา
ใช่ค่ะ
อืม
ว้า ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจินตนาการเราก็ได้ค่ะว่าวิ่งหนีหมูหมูในหมูในเรื่องชื่อในหมูในเรื่องแปลว่าอะไร
ว่า ในเรื่องอะหมูชื่อ
ชื่อแตงกวาค่ะ
เออ
อืม
จริงเขาชื่อแตงกวาจริงๆเลยนะใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหมน่า
ได้ข่าวว่าตัวจริง
ใช่ใช่
จะใช่นะ
อ๋อชื่อ
ใช่
ใช่
จริงๆก็ชื่อ
ตัว
ค่ะ
แตงกวา
ตัวจริงชื่อแตงกวา
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นหมูเลี้ยงอะไรอย่าง
อืม
อ่ะน้องไร
เงี้ย
เมื่อคืนเขาบอกว่ามีมีมีช็อตหนึ่งคุณฤทธิ์กลินแบ็ก
อ๋อ
ออกมาตาทันมุกนี้ด้วยเหรอคะเกิดทันด้วยเหรอคะ
คือตอนอ่านบทอะค่ะเต้ย
เฮ้ยเต้ยจริงๆเขาหน้าเด็กเขาอายุเยอะ
วิทย์
อุ้ย
ค่ะเจ้าเจ้าถือว่า
อุ้ย
อุ้ย
เจ้ากันนะเมื่อกี้ได้ค่ะ
อุ้ย ถือว่าเจ้า
เอา เอาคืน
ถือว่าเจ้ากันได้อยู่ค่ะ
ไอริสกินแบ็คทันจริงๆไหมทันไหม
คือตอนอ่านบทอะเต้ยไม่เข้าใจค่ะว่าคืออะไรไม่
อื ม
ไม่เข้าใจจริงๆเต้ยอะต้องไปถามพี่จ๋าว่า คุณลิศกินแบ็กนี่คืออะไรคะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
พี่จ๋าเขาก็เล่าให้ฟังมาก็เลยอ๋อ มาตาน่าจะเคยได้ยินจากนาคิด
ค่ะ
ในในในเรื่องบ่อยๆเพราะว่านาคิดเป็นคนชอบแบบบันเทิงชอบดูละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะได้ยินมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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  อืมอืมอืม
อ
ใช่ค่ะก็เป็นมุ
อืม
ืม
กหนึ่งคุณลิศกินแบ็กอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
สรุปแปลว่าอะไรนะครับ
เหมือนมันเป็น
คือมันเป็นโฆษณา
โฆษณา
สุราสมัยก่อนยังสามารถจะโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่ใช่คุณฤทธิ์ไอฤทธิ์
ไอ้ไอ้ใน
ไอริสกินแบ็ก
อ๋อ
เรื่องเขาเรียกไอริส
โฆษณาเลยไอฤทธิ์กินแบ็ค
น้องเจมส์ทันปะ น้องเจมส์ก็ไม่ทันเหรอ
ไม่เคยไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็นครับ
ที่ยืนอยู่
ซึ่งไม่ใช่แบ็คที่เรารู้จักกันด้วยขยายความมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวผิดกฎหมาย
อ๋อโอเคครับ
เออ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออแล้วน้องไบร์ทว่าต่อ
คือเรื่องนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งที่คนชมเยอะก็คือบทที่มันแบบ
มาก
ต้องบอกว่าประณีตละเอียดมาก
ใช่ครับ
ๆมาก
คำพูดของตัวละครแต่ละคนมันสะท้อนแล้วก็ฟังดูแล้วมันเหมือนแบบได้ข้อคิดอะไรด้วยกับคนดูใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
น้องเจมส์พูดถึงพี่จ๋าผู้จัดหน่อยสิทำการบ้านหนักมากใช่ไหม
คือเรื่องนี้พี่จ๋าเขียนบทเองนะครับ
อะค่ะ
ฮะ
เขียนบทเองเป็นเป็นเป็น
เฮ้ยพี่เพิ่งรู้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับพี่จ๋านำนำทีมเขียนบทเองครับแล้วก็เอ่อ
ไปคุยกับคุณหมอจิตวิทยาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคือ
จ๋าของเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พี่จ๋ายศศินีเนี่ยแหละครับคือเขาบอกว่าเขามีหนังสือที่ประกอบการ research เยอะมากๆแล้วก็ได้ไปคุยกับแบบหลายๆคนมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยทำให้คือในในละครอ่ะถ้าเกิดเราสังเกตดูเราจะเห็นว่าตัวละครมันดูเป็นเป็นคนธรรมดา
อืม
อืม
ที่แบบว่าโอเคตอบโต้กันดูธรรมดาดูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าใน detail กว่ามันจะสร้างเป็นองค์ประกอบนั้นได้นั่นหมายความว่าคือต้องคิดให้มากกว่านั้นเ
อื
อืม
พื่อให้มันดูธรรมชาติ
ม อืมอืม
ก็ต้องบอกว่าพี่จ๋าแบบสุดยอดมากครับ
โอ้เขียนเนียนมากนะ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
คือละครเนี่ยพี่เชื่อนะว่าเกินครึ่งความสำเร็จของละครอยู่ที่บทนะ
ใช่ค่ะ
โอ้จริงครับ
ที่เป็นความเชื่อ
อันนี้จริงครับจริงจริงนี่
จริงไหม
ใช่ใช่
จริงครับจริง
เออ โอ้จ๋าตามทีมเขียนเองเหรอ
สุดๆเลยค่ะ
นำทีมเขียนเองครับ
แล้วบทพูดมันก็เป็นบทพูดที่แบบร่วมสมัยมากๆเหมือนเป็นคำที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้เลย
มันติดปากอะมันเข้าปาก
ใช่มันเข้าปากเลยค่ะแล้วก็
อืม มันไม่ต้องดูแบบ
เออไม่ไม่
เป็นคำยากๆอ่ะ
อืม
อืมใช่
เป็นยังไงอแมนด้า
ค่ะ
นี่ละครเรื่องที่เท่าไหร่ของเรา
เรื่องแรกกับช่องสามค่ะ
อืมมันจะมีเรื่องต่อไปไหม
ก็ดี มีค่ะ ฝากติดตามด้วยเลยนะคะชื่อ
ลมเล่นไฟใช่ไหมคะ
มีลมเล่นไฟค่ะ น่าจะต้นปีหน้าแล้วก็วาวอนรักค่ะ
อืมแต่เล่นเรื่องนี้แล้วเป็นยังไงน้อง
เขาสวยสวยอยู่แล้ว
ต่อสิ
ขอบคุณค่ะ
เล่นดีทุกคนไปบอกแล้วเล่นดีทุก
เล่นดีดู
เขาอิน
คน
นี่อย่าไปถามตามไอ้ที่ผู้เขียนมาถามจากความรู้สึกเรา
ใช่น่ารัก น่ารัก อืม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 น้องบอกน้องบอกว่าน้องบอกว่าตัน
ถามจากความรู้สึกเรา วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบอกได้ไหม
นี่พี่ไบร์ทจะบอกนะว่าทีมงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน spoil นะเมาส์เมาส์นิดนึงทีมงานเรื่องเล่ามีพี่โปรดิวเซอร์ใช้กระเป๋าเหมือนมาตาเลยคือมาตาเขาต้องมีกระเป๋าสะพาย
เมาเมาเมา อืม
บ้าไปแล้ว
อันนึงแล้วก็เดินกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
มีคนบอกเยอะมากเลยค่ะว่ากระเป๋าแบบนี้ที่เชียงใหม่คือขายดีมากๆเลย
ใช่ไหมเราต้องมีแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วก็ผมทรงนี้ด้วย
อืม อืม
อืม
มันจะมีแฮชแท็กใน
ใช่ไหมตอนนี้แฟนๆเขาแบบ
TikTok ด้วยนะแฟชั่นมาตา
อื
ใช่ไหมใช่ไหมคะ
ทุกคนก็คือ
ม
ทุกคนก็คือจะแต่งตัวตามมาตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดแท็กมา
อ
ค่ะ
เอือ fever ขนาดนั้น
มน่ารัก
อืมอืม
เลย
ดีใจค่ะได้ช่วยเศรษฐกิจในอีกทางหนึ่งค่ะ
น่ารัก
อืม
<laughs>
แต่ว่า ทุกอย่างมันก็จะมีสิ้นสิ้นสุดแล้วนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
คืนนี้แล้วถูกไหม
ตอนจบแล้ว
ค่ะ
ตอนจบ แล้ว
spoil spoil เร็ว spoil เร็ว
spoil ไหม
spoil ไม่ได้
spoil ไหม
ไม่มีใครเคยหลุดเลยนะ spoil ไม่หลุด
อ๋อ
นิดนึงนะ
เหรอคะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเดี๋ยวเขา
ต้องฝากติดตามแล้วกันเหลือ
ไม่
อี พี สุดท้ายเอง
น้อง
ใช่ค่ะ
ถ้าเราไปเค้นขยำให้เขาบอกให้ได้เนี่ยพี่จะซวยนะ
<laughs> ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวคนรู้หมดเดี๋ยวคนรู้หมด
เออ
มันก็มีบทบทสรุปที่น่ารักของแต่ละคนของ
ฝากติด
ค่ะ
แต่ละคู่ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะรวม
มาตาไหนไหนบอกไปสิว่าอะไรที่น่ารักที่สุดเนี่ย
บอกแบบมาตาบอกแบบมาตาเลยสมมติมาตาบอกคุณผู้ชม
มา spoil หน่อยสิเร็ว
เออบอกยัง
มันน่า
เราอะ
ไงคะ
รักมากจริงๆค่ะทุกคนต้องดูเลยค่ะคืนเนี้ย
เออ
มันแบบ มันมันดีอ่ะ
มันยังไงมันยังไง
ดีมันดี
ไหนช่วยขยายความคำว่าดีแบบว่าให้มากกว่านี้ได้ไหม
ดีมาก
ยังไงอ่ะ
พอให้เห็นภาพเลยพอให้
มาตาเอาเบอร์โทรเอาไลน์มา
วิ
เดี๋ยวพี่จะดูคืนนี้ถ้าไม่ดีจะโทรไปด่า
แล้วเดี๋ยวไลน์ไปเดี๋ยวไลน์
อายุคำเมื่อคืนนะคะคนดูในสามพันหกแสนกว่าเลยนะคะ
ก็นั่นไง
มันไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
ใช่ก็ไม่ธรรมดา
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
นี่กำลังด่าเราใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะหนูหนูตื่นเต้นอ่ะมันมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ไม่เอาถ้าเกิดคืนนี้ไม่ดีจะไลน์ไปด่าเลย
คืนนี้ต้องล้านล้านวิวแล้วค่ะ
ล้านวิวเลยสามพันนะ
โอ้โห โอ้โห
เออ
อีกสี่แสนเองเราต้องช่วยกัน
สี่แสนเอง
อะไรขนาดนั้นอะอะไรขนาดนั้น
ฮะ
วอวอนทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
นี่เฮ้ยจ๋ามาพี่จ๋ามา
มีเครื่องมือสื่อสารไหนเปิดให้ทุกเครื่องเลยนะคะ
เฮ้ย นี่เราดู
ไหน
ถ้าไปไปได้กรุณาดูช่องสามเถอะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะดูผ่าน
นะ
ครับ
จอดูผ่านจอ
ดูผ่าน
ดูผ่านจอนะ
ใช่ไหม
จอ
ดูผ่านจอ
คือยังไงเขาก็จะดูเรตติ้งเป็นหลักนะ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าเอาล่ะถ้ามีเหตุจำเป็นดูอุปกรณ์การสื่อสารได้ทุกอย่างเลยถูกไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เปิดช่องสามอยู่ดีค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นคืนนี้
อืม
พีคเลยใช่ไหม
มันพีคมากค่ะ มันจะมีบทสรุปที่น่ารักระหว่างเราด้วย
คือถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูเมื่อคืนเนี่ยครับก็จะมีบทสรุปของหลาย ๆ คู่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ววันนี้ก็จะมีบทสรุปของเอ่ออีกอีกหลาย
อืม
ๆ ตัวละครเหมือนกัน แต่ว่าเอ่อผมอยาก spoil แค่เฉพาะคู่ผมแล้วกัน
อืมได้เลย
อืม
คู่ผมคู่ผม
เฮ้ยพี่ไม่เกี่ยวนะพูดเองนะเว้ย
อ่ะ
<laughs> ได้เลยจ้ะ
<coughs> มันมันเป็นความที่ น่ารักแบบอ่าฉีกกฎทุกอย่างแล้วมันมีแต่มันมีแต่น้ำน้ำตาแห่งรอยยิ้มทั้งนั้นเลยครับ
อืม
ใช่
อะไรวะ
ในคืนนี้ในคืนนี้
น่ารักแบบฉีกกฎทุกอย่างกฎของความน่ารัก
น่ารักฉีกกฎทุกอย่าง น่า กฎของ
ดูซับ
แล้วโดน
ความน่ารัก
ซ้อนเนาะ
ฉีก
เป็นยังไง แล้วฉีกกฎเลยแล้วจะมีน้ำตาของรอยยิ้ม
น้ำตารื้นกันหมดอะไรนะอะไรนะ
ตารืน
น้ำตารื้นไปหมด
แล้วก็น้ำตารื้นด้วย
มันจะอบอุ่นมันจะเป็น
ใช่
มันจะดูแล้วปลาบปลื้ม
มวลความอบอุ่น ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ถึงขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ขนาดนั้นเลยค่ะ
อืมรับรองเลยครับ
เออ
เลยค่ะ
ถ่ายกี่เทคช็อตตอนจบ
เออ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะครับ
หนึ่งเทค
หนึ่งเทคเท่านั้น
ไม่เยอะก็เกินหนึ่งเทคอ่ะ
มันต้องเกินเพราะว่ามันต้องรับหลายด้านค่ะ ใช่ค่ะ
ด้านละเทค
ปาก คอ
love scene หรือเปล่า
หนูพูดจริงๆอ่ะ มันก็เลยต้องแบบ
มี love scene ไหม
เฮ้ย
อุ้ย ไม่บอก
ให้แล้ว
ไม่
มีโบด้วยค่ะมีโบ
พี่ไบร์ท มันน่ารักกว่านั้นอีกครับมันน่ารักกว่า
มีโบด้วย
love scene ด้วย
น่ารักกว่า love scene อีกค่ะ
ใช่ สมมติว่าตอนที่เห็นแล้วแบบว่าแบบควรเตรียมหมอนเตรียมอะไรมาแบบมาแบบมากัดมาฉีกมากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนั้นเลย
อีกเลยเหรอ
มัน
นี่
คืนนี้นะพี่ไบร์ทพี่พี่ไบร์ทต้องมาย้อนดูเมื่อวานก่อนแล้วก็คืนนี้นะ
กล้องจับ
โอเคได้เลยเดี๋ยวไม่ไม่ดูข่าววันนี้ดูมาตา
คืนนี้คืนนี้น่ารักจริง <laughs> ไม่ทำงานแล้ววันนี้ไม่ทำงานแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นพีคบทอันน้องไบร์ทสรุปสักนิดหนึ่ง
อ่าค่ะอ่ะน้องๆอีกสามท่านมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมคืนนี้คืนนี้
อ่าเชิญฮะ
อ่าเริ่มจากคุณริวเลยค่ะ
ก็ความสัมพันธ์ของเราสามคนนะฮะก็จะมีไตรฉัตรกับลิลลี่ไตรฉัตรกับคุณแพง
ค่ะ
ต้องเราดูว่าบทสรุปของเราคือเราจะไปทิศทางไหน
อืม
ครับผมหรือว่าเริ่มต้นกับใคร
อืม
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 จะเป็นปลายเปิดหรือเปล่า หรือแบบปลายปิด หรือแบบอะไรก็ต้องลุ้นต่อไป
เปิดไปปิด
ไปเปิดไปปิด
ปลายเปิดปลายปิด
ปลายเปิดปลายปิด
ค่ะ
เป็นบทสรุปที่น่ารักเหมือนกันค่ะ
อืม น่ารัก
ค่ะใช่
ตรงนั้นก็น่ารักเหมือนกันอืม
อืม
ไม่ใช่แบบไอ้ไม่ได้ดังใจแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่น่ารักค่ะน่ารักแน่นอน
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะจบยังไงก็แบบคิมิโนโตะน่ารัก
อืม อ่ะ นั่นแหละอ่ะเพราะฉะนั้น
อ่ะเดี๋ยวติดตามคืนนี้เดี๋ยวติดตามคืนนี้ค่ะ
ติดตามคืนนี้ให้แต่ละคนฝากท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว เอาเริ่มจากใครไม่ได้ก็แล้วกันแพง
กล้องซูมนี่พี่เจมส์นะเมื่อกี้
ใช่
เมื่อกี้
เจ๊
กล้อง
คือกล้อง
กล้อง
ซูมนี่พี่
ซูม
แบบเออ
เจมส์นะ
เจม
ไปกินแล้ว
เราไม่รู้
เจมส์เราต้องไว้
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
ช็อต feel มากเลย
สุดท้าย
ให้พี่เต้ไม่ได้สุดท้าย
ค่ะ
เปลี่ยนอุ้ย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองสุดท้ายให้
ไม่ไม่เป็นไรเจมสุดท้ายเลย
เอาเถอะ
ไม่รู้แบบฮึบ
<laughs>
ค่ะ
ห้าสี่สามสอง
ก็ฝากฝากมาตาลดาด้วยนะคะ คืนนี้ก็ อี พี สุดท้ายแล้ว อยากจะให้มาตาลดามาตาลดามาฮิวใจ แล้วก็ส่งพลังบวกให้ทุกคนค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แพงด้วยนะคะ
อืม อืมอ่ะถัดมา
คุณออมเหรอคะ ก็เอ่อออมก็อยากจะขอให้ทุกๆคนนะคะ ร่วมลุ้นตอนจบไปด้วยกัน อยากจะปิดจบเรื่องนี้แบบด้วยความอบอุ่นหนึ่งล้านวิวหนึ่งล้านวิวไปเลยนะคะ
เออ
ร่วมมาจบด้วยกัน เพราะว่าจะจบแล้วเนาะไม่อยากให้จบเลยก็ค่ะ พูดไม่รู้เรื่องแหละ
อืม
<laughs> ฝากด้วยนะคะ
โอ้ ฝากด้วย พี่รับฝากเรียบร้อยอาถัดมา
ก็ฝากด้วยครับผมทั้งในสาม plus แล้วก็ทาง Twitter ครับผมก็มาปั่นเทรนกันครับผมฝากด้วยครับ
อืม
ไม่พวกเธอต้องช่วยกันปั่น
ใช่ช่วยกัน
จะเปิดทั้งทีวีและทุก
ใช่
ทุกอุปกรณ์การสื่อสาร
มืออุปกรณ์เลยค่ะ
ทุกวันนี้หนูมีทวิตอยู่สามแอคค่ะ
เฮ้ยเรามันจะมีเยอะแยะขนาดนั้น
<laughs> เอาไว้ปั่น
ยอดที่มันขึ้นนี่น่าจะมา
ละคร
มันไม่ต้องปั่น
จากพวกเราทั้งหมดค่ะ
เรื่องนี้จริงๆแล้วไม่ต้องปั่น แต่ว่าเธอจะมีทำไมไม่ต้องสามแอค
ไว้ส่องข่าวนี้อันนึงข่าวนี้อันนึงข่าวนี้อันนึงไง
ระวังสับผิดนะจะบอกให้
โป๊ะโป๊ะ
มันเคยผิดมาแล้วค่ะอายุธ
อืม
เคยใช่ไหม
มันเคยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหม
อืม
อ่ะ
นี่คุณผู้ชมบอกว่าน่ารักจริงๆชอบมากใจหายไม่อยากให้จบเลย
อ่า
ละครจะจบแล้วต้องคิดถึงมากๆเลย
อืม
คืนนี้รอดูค่ะน้องๆน่ารัก
อืม
ดูแล้วอบอุ่นจริงๆน้องเจมส์จิหล่อจัง <laughs> มันฮิวใจมากๆเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์กันดูนะ
อ่ะ
ได้
จ๊ะ
อ่ะคุณเป็นหนึ่งคุณปิด
เลยครับ อ๋อครับได้ครับก็วันนี้ก็เป็นละครตอนจบแล้วนะครับคือจริงๆละครก็มีเริ่มกับมีจบแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ยังคงคิดถึงในตัวละครทุกตัวนะครับเหมือนที่พวกเราก็คิดถึงตัวละครทุกตัวเหมือนกันแล้วก็คิดถึงคุณผู้ชมที่ร่วมดูละครกันตั้งแต่ต้น
อืม
ยันจบเลยผมจะบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่ที่อิ่มเอมใจมากๆเลยนะคือทีมงานทุกคนเบื้องหลังทุกคนนักแสดงทุกคนนะครับก็รู้สึกดีใจที่ทุกคนได้มาร่วมสนุกแล้วก็ได้รับได้รับสิ่งที่พวกเราตั้งใจไว้ก็คืออยากให้ทุกคนได้ฮิวใจได้มีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขกลับไปจากเรื่องมาตาลดาครับ
ค่ะ
จริงเขาบอกว่าในกองเนี่ยสนุกกันมากเลย
ติ๊งต้องครับส่วนใหญ่จะเป็น
ใช่ไหมไม่
ที่แพ้ใช้คำว่าสนุกนี่ติงต้องเลยเหรอ
ติ๊งต้อง ครับผมติ๊งต้องเลยครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ด้วยความที่มันสนิทกันมากแล้วมันดูเป็นมันดูเป็นอะไรที่เราไม่ต้องแบบมา act act art ใส่กันนะฮะ
อืมอืม
มันจะเป็นแบบว่าดูธรรมชาติแล้วก็ทุกคนก็เล่นกันตลกตลกอะไรเงี้ยครับ
ค่
อืม
มันก็เลยเป็นกองที่บรรยากาศดีมากตอนทำงานครับ
ะ อืมค่ะ
อ่ะแล้วคนก็ส่งความรู้สึกดีๆมาใช่ไหม
ใช่
หมดแล้วท่านผู้ชมฮะ
อ่า
อ้าว
ลาไปตรงนี้แหละ
พี่ยุทธจะให้เป็นหนึ่งกับมาตา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
<laughs> อ๋อน้องเต้ยยังไม่ได้พูด
มาตา ฮะ
ไม่เป็นไรก็ได้
เอาเอาเธอมาตา
อ่ะน้องเต้ยฝากหน่อยเร็วฝากหน่อยเร็วฝากหน่อยเร็ว
เรื่องนี้ชื่อเรื่องยังเป็นเธอเลย ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอพูดได้ยังไง
ก็ฝากด้วยนะคะ ช่วงนี้มันก็มีเรื่องราวเครียดๆอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็อยากให้มาตามฮิวใจกันต่อนะคะ กับตอนสุดท้ายของมาตารับรองว่า
ค่ะ
มันจะเป็นมวลพลังที่น่ารักแล้วก็จะฝากไว้ในใจทุกคนตลอดไปเลยค่ะ ก็หวังว่าจะช่วยฮิวใจทุกคนได้แบบไม่มากก็น้อยนะคะ
นี่คุณผู้
เย
น้องไบร์ทจะให้มีบทอะไร
ชมชมกันใหญ่เลยอยากจะให้เขาเล่นบทกุ๊กกิ๊กตรงนี้หน่อยอยากดูของจริง <laughs> อยากดูแบบด้วยตา
เขาอยากจะดูของจริง
ใช่
ฮะ
ที่ซ้อมเอาไว้เหรอ
อ๋อที่โชว์ความฟิตอะไรครับในทวิตเตอร์พี่จ๋าเหรอ
เออใช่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 เหมือนพี่จ๋าบอกว่าวันนี้จะมีการโชว์ความฟิตกันเกิดขึ้น มันต้องเป็นฉาก love scene ที่ถอดเสื้อแน่
แล้ว แล้วรูปนะจ๊ะ
จะดูรูป
แล้วรูปนะจ๊ะ
รูปรูป
รูปนะจ๊ะ
ไม่เล่นอะไรกันนี่ไม่รู้เรื่องเลย บอกเร็วๆโชว์ความฟิตอะไร
ไม่ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
น้องเจมส์โชว์ฟิตอะไร
มันมีเมื่อวานนี้ฉากที่ทะเลค่ะ ว่ามามาตาแกล้งเป็นหนึ่ง ให้แบบวิ่งหนีหมูมาแบบไกลมาก
แล้ว
ๆแล้วมาตาก็พูดกับเป็นหนึ่งว่าเป็นหนึ่งนี่ก็ฟิตเหมือนกันนะเนี่ยใช่ปะ
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
แล้ว
แล้วก็เออผมก็บอกว่า อะไรวะ
บอกเขาว่าอะไรวะคืออะไร
บอกว่า
<laughs> ผมบอกว่าอะไรนะครับ
บอกเป็นหนึ่งก็ฟิตเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อบอกว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ความฟิตให้ดู
อ๋อ เดี๋ยวผมจะโชว์ความฟิตให้ดู
อะไรแบบนี้
โชว์เลย
กลับบ้านไปโชว์ความฟิตให้ดูครับ
ใช่
ไปยังไง
โอ้
มันต้องกลับไปในบ้านครับ
ต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็โชว์ความฟิต
ก็คืนนี้ก็อาจจะมี
กลับไปในบ้านโชว์ความฟิต
ก็ได้นะ
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องพวกนี้ อาคุณจ๋า สวัสดี
พี่จ๋าสวัสดี
สวัสดีค่
ไอ้เธอเขียนบท
ค่ะ สวัสดี
ะ
เองเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อสุดยอดเลยค่ะ
นี่ จอยหลบไป
อย่าซะ
เกี่ยวอะไรเขาเนี่ย ไม่ไม่อย่าไปแก้เขาไม่ได้แต่งหน้าแต่งตา
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีสวัสดีแสดงความยินดีด้วย
ค่ะ
เรื่องต่อไปเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่ ต้นปีนี่คือดูหรือถ่าย อ๋อได้ดูนะโอเคเดี๋ยวรอดูรอดู
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องไบร์ทจะไม่ให้เขาแสดงอะไรใช่ไหม
อ่ะ ใช่ให้ให้ให้แสดง
เร็วๆสิ
ไม่รู้
ฉากหนึ่งเร็วๆได้ได้ดูด้วยตาของจริงตรงนี้หน่อย
ไม่รู้จะแสดงอะไรอ่ะ จำไม่ได้อธิบายให้ฟังหน่อยเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
กุ๊กกิ๊กนิดนึง
จำไม่ได้แล้วเหมือนกันมันเป็นหนึ่ง
จำไม่ได้เลยเหรอ
อัน
ใช่เป็นหนึ่ง
คือ
แต่นี่ก็กุ๊กกิ๊กแล้วนะคะ
จ๋าค่าค่าตัวจ่ายหมดยัง
เออ
เฮ้ยเล่นเร็วๆเดี๋ยวหักนะ
มาฉากหนึ่งเร็วหนึ่งฉากหนึ่ง อ่ะหนึ่ง
สวัสดีเป็นหนึ่ง
สวัสดีมาตาอะไรล่ะ เราจะทำอะไร
ไม่รู้เล่นซีนอะไรอ่ะ
ซีนสมมุติก็ได้ไม่ต้องเอาในเรื่องก็ได้ในสมมุติว่าตอนนี้เป็นมาตากับเป็นหนึ่งอะมาอยู่ที่เรื่องเล่าเช้านี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
สวัสดีมาตา
สวัสดีเป็นหนึ่ง วันนี้เราจะทำคุกกี้ไปฝากอากงนะ
อากงใคร
อากงเราอ่ะ
อ๋อ
กงอากงอยู่นี่
เราต้องไปง้ออากง
เสียชื่อ
เราไปง้ออากงก่อนนะเป็นหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าเรื่องแต่หมายถึงเล่นแค่นี้เหรอให้มันเออ
โอ้มันต้องมี
เสียชื่อพี่มากเลยนะใช่ไหม
ไปมองตรงมองตาอะไรอย่างนี้
เฮ้ยบานี่มามองตานี่
เราคันเราคันก็เป็นหนึ่งอีกอ่ะ
หลบตา เออทำดิ
ค่ะ
ทำ
ไม่ได้ค่ะเล่นกับอายุมันมันรู้สึกเขินมากกว่า
หนูเขินแทน
บ้าบอมาเขินทำไม
ไป ไปไปนู่นละ
ทางโน้นถึงขนาดเดิน
เขินเหรอ
อ๋อ
ลุกหนีเลย
เขินเหรอ
งั้นเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวให้ไตฉัดกับเอ่อ
พอพอพอ
เป็นหนึ่งเขาเล่นด้วยกันก็ได้ค่ะ
อ่ะมันมองตากันเหรอ
ใช่ค่ะเขาชอบมองตากัน
ไปเป็นหนึ่ง
ในกองถ่ายหรืออะไร
นี่อะค่ะใช่
ในฉากเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ฮะ
มันมีมีให้
ไหนน้องริวมาเร็ว
ใครอะใคร
มองไปมองมาหนูเอ๊ะชักจะแปลกๆแล้ว
จริงปะเนี่ย
อ่ะ จริงสิ
มามา
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาวันนี้ขอบคุณมากขอให้ประสบความสำเร็จคืนนี้เอาเท่าไหร่
ค่ะ
แอปสามพัทเท่าไหร่
ล้านวิวค่ะ
ล้านวิว
ค่ะ
นะ
เรตติ้งขอเป็นสักเออ
เราทำลายสถิติมา
ห้าจุดหก ห้าจุดแปดก็ได้
ห้าจุดแปด ขอทั่วประเทศ
เมื่อคืนเท่าไหร่นะคะอ่า
อันนี้คือแอปสามพลัส
ค่ะ
แต่กรณีไอ้เรตติ้งยังไม่รู้
ใช่
แต่ว่าประสบความสำเร็จแล้วยุคนี้นะ เพราะมันคนดูหลายช่องทางจริงๆ
แค่นี้ก็ดีใจมากๆ
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
อ่ะเรียบร้อยนะฮะ ขอบคุณนะครับ